ช่วงนี้เบบีห้าถึงหก เดือนนะคะ เหมือนนักสำรวจตัวน้อยที่มองเห็นรายละเอียดเล็กๆแล้วนะคะ ก็อยากที่จะสำรวจทุกๆสิ่งผ่านทุกๆประสาทสัมผัสเลยค่ะ และตาของน้องนะคะก็พัฒนามามากแล้วค่ะ เห็นแทบจะเท่าเทียมของผู้ใหญ่แล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะน้องๆอาจจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ชอบมองสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะแบบคาดไม่ถึง เราอาจจะมองข้ามไป แต่น้องๆนะคะเขาคอยสังเกตสิ่งเหล่านั้นอยู่ค่ะ พลิกเก่งขึ้นนั่งเก่งขึ้น แล้วก็สนุกกับการที่เห็นผลจากการกระทำของตัวเองหรือว่า cause and effect นั่นเองนะคะ ซึ่งนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพัฒนาการด้านสติปัญญาของน้องเท่านั้นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะวัยนี้น้องก็สามารถเล่นของเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็เสริมพัฒนาการจากการเล่นที่หลากหลายเลยค่ะ ชุดของเล่นของเรานะคะ ก็เลยประกอบด้วยของเล่นหลากหลายแบบค่ะ อย่างเช่นชิ้นแรกของเรานี้นะคะ ก็คือกล่องกิจกรรมค่ะ กล่องกิจกรรมนี้นะคะ มีหลากหลายด้านมากๆเลย น้องจะยังเล่นไม่เป็นทุกด้านนะคะ มันจะมีหลากหลายด้านเลย ให้ดูค่ะ เราจะเริ่มที่ด้านที่น้องสามารถเริ่มเล่นได้ก่อนนะคะ ก็คือด้านตรงนี้ค่ะ น้องสามารถเริ่มใช้ฝ่ามือกดได้นะคะ เป็นเสียงเนาะ แล้วก็เริ่มจะใช้นิ้วมือมากขึ้นเรื่อยๆ น้องพัฒนามากขึ้นค่ะ แล้วก็มีด้านบนนะคะ ที่น้องสามารถกดตรงนี้แล้วก็จะมีเสียงเช่นเดียวกันค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ด้านในก็จะมีลูกบอลค่ะ ที่สามารถนำลูกบอลออกมานะคะ ไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็สามารถกดลูกบอลลงไปได้ด้วยล่ะค่ะชิ้นนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ยาวๆเลยค่ะ จากการที่น้องเริ่มฝึกกดใช้นิ้วในส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถใช้นิ้วนางเปิดหนังสือตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ระหว่างเล่นก็พูดคุยไปด้วยเพื่อเสริมพัฒนาการด้านของภาษาค่ะ ถัดมานะคะจะมีทั้งถ้วยเรียงซ้อนค่ะ แล้วก็บล็อกซิลิโคนที่วิธีการเล่นนะคะ จะมีส่วนที่คล้ายกันก็คือสามารถต่อนะคะ ถ้วยขึ้นไปแล้วก็ให้น้องผลักลงมา เฉกเช่นเดียวกันกับตัวบล็อกซิลิโคนนะคะ ก็คือต่อขึ้นไป เชิญชวนให้น้องลองผลักลงมา น้องก็จะเกิดการเรียนรู้ค่ะในส่วนของ cause and effects นั่นเองค่ะนอกเหนือจากการที่สามารถผลักลงมานะคะ น้องยังสามารถหยิบจับนะคะ บล็อกซิลิโคนเนี่ยมาสำรวจสัมผัสได้นะคะ ใช้มือก็จะฝึกการใช้มือนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วลองลูบสัมผัสที่หลากหลาย มีหลากหลายลวดลาย ผิวสัมผัส พูดคุยไปด้วยก็จะเสริมพัฒนาการด้านภาษาได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะยังมีชุดยางกัดค่ะ มีหลากหลายชิ้นเลยนะคะ ที่มาในชุดเดียวกัน น้องสามารถใช้หนึ่งมือนะคะ เอื้อมคว้าหยิบจับได้ง่ายค่ะ แล้วก็นำมาสำรวจด้วยตัวเอง มีทั้งเสียง แล้วก็มีสัมผัสที่หลากหลาย สีที่หลากหลายนะคะ ได้ทั้งภาพ สี เสียง สัมผัสเลยนะคะ อันนี้สามารถให้น้องสำรวจได้ อันนี้ตอนที่เล่นกับน้องนะคะ สามารถแบบวางให้ในระยะที่เขาต้องเอื้อมหยิบ ให้เขาสามารถแบบฝึกพัฒนาการด้านเคลื่อนไหวไปได้ด้วยอีกด้วยค่ะ เราก็จะมีทั้งหนังสือนะคะ แล้วก็การ์ดคำศัพท์ค่ะ ในส่วนของหนังสือนะคะ ก็เป็นหนังสือ First Hundred Words นะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์แรกเราสามารถคุยกับน้องได้ทั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลยนะคะ ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้นะคะ เป็นคำศัพท์ของสิ่งของใกล้ตัวค่ะ ซึ่งการใช้สิ่งของใกล้ตัวมาคุยกับน้องบ่อยๆ ใช้คำศัพท์นั้นบ่อยๆนะคะ ก็จะสามารถทำให้น้องเนี่ยเชื่อมโยงคำศัพท์กับสิ่งของได้ง่ายกว่านะคะ อาจจะเป็นคำแรกๆที่น้องพูดขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการ์ดคำศัพท์สัตว์นะคะ ภาพนี้ก็คือชัดดูง่ายมากนะคะ สามารถคุยกับน้องได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย แล้วก็สัตว์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใกล้ตัวเด็กๆค่ะ น้องๆก็จะชอบด้วยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยฝึกคำศัพท์ฝึกการจดจ่อได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือหนังสือ Play Guide ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจพัฒนาการของน้องในแต่ละช่วงวัย วิธีเล่นของเล่นแต่ละชิ้นที่นอกเหนือจากที่เล่าให้ฟังไปนะคะ ว่าจะเล่นอย่างไรให้เหมาะกับพัฒนาการของน้องในช่วงวัยนั้น เพื่อเสริมพัฒนาการน้องให้อย่างสมวัยค่ะ แล้วน้องก็จะเล่นสนุกขึ้นด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือชุด ห้าถึงหก เดือนของเรานะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกซื้อได้ทั้งแบบรายชุด คือเพียงชุดเดียวหรือแบบ subscription เลยนะคะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมดูได้ในเว็บไซต์ หรือว่าแชทมาสอบถามเราได้ที่ Facebook ไลน์ แล้วก็ ไอ จี ได้เลยค่ะ